ความสุขเล็กๆที่ได้ให้เด็กๆ ไปกินขนม
ดูดูมันเหลือ
ได้ไหมกูสองกวาดแล้วรักอ่ะ
อย่ารอ
ครูนี่มันเหลือเยอะอ่ะหนูเอาไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาค่ะ
หยิบเลยค่ะ
หนูเอาอันนี้ดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้มันหยิบกี่เหรียญวะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ของหนูหมดเลยนะคะครู
อะไรอ่ะ
เอาหมดเลยก็เอาหมดเลยสิ
นี่คนสุดท้ายแล้วเหรอ เธอจะไม่เหลือไปให้กูเลยเหรอ
เอาไปเลยเดี๋ยว
หมดแล้ว
มาทำไมเนี่ย
เอาของขวัญวันวาเลนไทน์มาให้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ Happy Valentine's Day
Happy Valentine ค่ะ
จุ๊บ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะทุกคน